อ้าว
เอาถามจริง
ลืมอัดเหรอ
ไม่เป็นไรยาวไปยาวไปเพิ่งเริ่ม
นี่จ้า
อวบกลางๆเนาะลูกค้า
ป้ายบอลนะคะลูกค้า ต้นทุนคือถูกมากลูกค้าไม่ถึงตัวละ10 บาทเอาไปขายกำไรกันได้เลยขาย3 3 9 3ตัวร้อยก็ยังได้ลูกค้า
มีทุกผ้า
นี่ค่ะ
เนาะจะขายคนทำงานขายอยู่บ้านขายไปเที่ยวคือได้หมดออกงานบางตัวก็ออกได้
รวมผ้าไปเลยเนาะ มีงานบงงานแบรนด์งานป้ายมีนะคะลูกค้าไปสุ่มๆลุ้นๆกันเอาได้เลย
ตัวนี้หนูมีไอ้นี่ให้นะมี rate ราคาส่งพี่ที่ต้องการซื้อเยอะพี่บอกนะคะ
ใช่ อยากได้จำนวนเยอะแจ้งได้เลยนะคะ
rate 5ลูก 10 ลูกนะคะ
อยากได้จุกเลย
ใช่ rate 5ลูก10ลูกมาเลยวันนี้มีรายการ200ลงด้วยหาไม่เจอแจ้งได้นะคะหาไม่เจอแจ้งได้
ออกมาใหม่ๆเลยจ้า
ของมาใหม่ลงส่งจ้า
มาใหม่สดสด สดสดร้อนร้อน
กระดิ่งเด่นกระดิ่งนี่เดียวพอเราไปแล้ว
ป้ายห้อยค่ะลูกค้านี่มือหนึ่ง
ๆดู
อันนี้เป็นสไตล์แบบนี้ข้างหลังเป็นจับๆน่ารักมาก
แบบนี้สไตล์อะไร
เป็นงานขายง่ายนะลูกค้าสินค้าขายง่าย
เป็นงานแบบลูกค้าจ๋าใครที่แบบไปลงตลาดหรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยต้นทุนคือถูกมากๆเลยนะคะลูกค้าเอาไปขายตลาดอ่ะคือ
ลองอยากเปิดอะไรเงี้ย
แม่บ้านมาเดินตลาดซื้อพงซื้อผักหนูบอกเลยยังไงก็ต้องสอยกลับไปหนึ่งตัวใช่
ใช่ต้องจับใช่ไหม ต้องโดนต้องอะไรกันมั่ง
มี ไม้แขวนขึ้นราวโชว์ตัวแบบเปิดเป็นตัวลูกค้าจะขายดีเลยถ้าไม่สะดวกกองเอาขายลูกถูกเอาขายเร็ว
ใช่
เอาเดี๋ยวหมดเนี่ย
ๆใช่
แป๊บเดียวหมด แต่ถ้าพี่ขึ้นหุ่นแขวนเมื่อไหร่นะ
ใช่หนูจะแนะนำแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าเขาเห็น
มันจะแบบดูดีเลยนะ
คือราคาได้พี่
ทรงตัวเนาะ เสื้อผ้า
เสื้อ
เหมือนเรายกมาบางทีพี่มองไม่เห็นทรงพอหนูไปรีดนะพี่พวกพี่ก็จะดูง่ายเรารู้สึกว่าแบบเออน่าซื้อ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยเราไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ซักด้วยนะคะ ที่เห็นบอก
นี่ดูดิลูกค้า
ยังเห็นทรงไง
เดี๋ยวนี้แฟชั่นแบบ3 ล้านล้านแบบอะลูกค้า
ใช่
ดูดิ
ย้อนยุคก็กลับมา
แบบ อ๋ออันนี้ต้องใส่เสื้อเกาะอกข้างในนะ แบบเปิดลึกเวอร์แต่ว่าเลิศ
อ๋อ อ๋อเป็นแบบเกาะอกข้างในด้วยแต่บางทีมันอาจจะมีซับข้างในก็ได้นะมันน่าจะอยู่ใน เพราะบางทีตัวซับเขาเกี่ยวเอาไว้เฉยๆ
อะไรไปไงไม่ไปไปไม่ได้
มันสำหรับใส่เกาะนี่ได้ใส่แบบซับใส่
แม่
ชีฟอง
ลูกค้าจ๋าต้อง F นะ
คอตตอนนินชีฟองหมด
ห้าแก้ว
ต้อง F นะแม่ สวัสดีค่ะเห็นบรรทัดที่สองคิดว่าลูกค้าเขียนว่ารับค่ะสรุปว่าเขียนว่ารับชม
เออเมื่อวันนั้นไปก็อ่าน
ทุบเลยนะ
เลย รับ
อันนี้หน้าสั้นหลังยาวถามจริง
ขอบใจนะรับชม
ใช่ครับ
กำลังจะเดินไปสวัสดี
ขอบคุณที่แจ้งนะ
มาดูอีกทีนี้เอารับชมดีกว่า
อุ๊ยลูกค้าดูดิสวยมาก มีป้ายอยู่ด้วยนะคะ
รวมทุกผ้าเลยพี่ค่ะ มีทุกผ้าทุกสิ่งให้เลือกสรร
ป้า
ของให้บอก มีทุกปลายด้วย
อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนอยากทำธุรกิจ
มีทุกผ้าชีฟองชีฟองใช่ลูกค้า อันนี้คือมีรวมผ้าเนาะลูกค้าเอาไปแบบว่าได้แบบหลายๆหลายราวเลยแหละ
เนาะ ใช่หลายดาว
ไปหนึ่งเอาไปก่อนต้นทุนแค่นี้ได้ลูกรีวิวไปเนี่ย คือได้เหมือนแบบรวมส่งไปเลยเนาะลูกค้าค่าส่งประมาณ200ประมาณนั้นอยู่แล้วเนาะลูกค้า
อ๋อพี่รัก เจ้านายมึง
ใช่เจ้านายมึงอะ
เจ้านายมึงไง
พี่รักไงยากตรงไหน love อะ love you know love ไหมเออ
พี่เลิฟ
love
เปิด LSS ไหมคะ
เปิดไปแล
แม่ตัวรีวิว้
แม่หนูเพิ่งเปิด
ว
ล่าสุดอยู่อ๋อ
ไปนะอยู่สวยด้วย
สวยด้วยพี่จูเพิ่งจะถ่ายรีวิวเสร็จเอง
สวยด้วยค่ะ ใช่ ขอได้นะลูกค้าสวยมาก
ไปเลย
ลูกรีวิวล่าสุดน่ารักค่ะลูกค้า
นี่ไม่ใช่เจ้านายเลยนะ
ราคาถูกด้วย เหลือแค่
ปะ
ลูกรีวิวจะเหลือแค่ 279ค่ะลูกค้า
เท่าไหร่
มาแล้วเจ้านายมา
ราคาเหลือแค่279เองนะ ใครรับ F ได้เลยนะคะ ลูกค้า
ไปด้วย ไปด้วย
ใจเย็นทำงานก่อน
นี่
ทำงานก่อน
รวมค่ากับพี่ขา
โอ้โหลูกค้าดูดิ
แม่เอ็นเร็วหนูจะไปแล้ว
ความฟุ้งฟิ้งอลังการ
หนูจะทิ้งแล้ว ต้นทุนประมาณอาตีให้10 บาทไม่เกิน
ใช่ประมาณเนาะตีกลมๆ10
ค่ะ
บาทไปลูกค้าไม่ถึงหรอกเพราะว่าจำนวนตัวมันน่าจะเลย200ตัวอยู่แล้วลูกค้า
ใช่เกิน 200บางทีก็นับได้220ก็มี
เปิดอีกไหมคะ
เปิด ตัวไหนคะลูกค้าเ
LSS
เอาหนู
พิ่งเปิดไปเองอ่ะหนูเพิ่งเปิดไปอ่ะ
ใช่
ลูกรีวิวยังอยู่นะคะ ลูกค้าสวยเหมือนกันหนูบอกเลยว่าสวยลูกค้า
ส่วนใหญ่เราจะรอให้รีวิวออกก่อน
เอาทักหาแอดมินได้เลยค่ะเดี๋ยวให้แอดมินส่งรีวิวให้ดูนะคะ ลูกล่าสุดน่ารักมาก สีสันเยอะด้วยค่ะลูกค้า
คือเราเปิดบ่อยจนตอนนี้มันเหมือนมีแต่ LSS แล้วนะ
ใช่จริงๆ LSS อ่ะหนูเปิดแทบทุกอาทิตย์อ่ะลูกค้า
เปิด อาทิตย์นึงต้องมีครั้ง ถี่อยู่นะในขณะที่งานอ่ะมีไม่รู้กี่ร้อยรายการพี่ใช่
ใกล้จะหมดละ
ใช่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ไหม ยังเปิด
ลูกค้า
ไม่หมดเลย
งาน LSS เราขายดีเนาะขายได้ตลอดเลยลูกค้าเพราะว่า
ใช่ขายได้ตลอด
ราคาแบบแค่2,900แล้วก็ความน่ารักอ่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีเป็นคาไซส์กันมาด้วยนะคะไม่มีแต่เล็กๆเนาะ
ไปแล้วเขาไปแล้วพี่ แล้ววิ่งตามลูก
ไปด้วย ไปด้วย
นี่ลูกค้าสวยมาก
อะไร
เอาทิ้งเราแล้วอ่ะ
ดูจ้า
แม่สีข้างล่างเต็มเลยอ่ะ
งามมาก จริง
แต่น้องชอบเสื้อคอตตอน
นี่
ลูกค้าค่าบงแบรนด์มีเยอะนะ
คอตตอน
ไปเราต้องไปค้นหากันเองเราอ่านไม่ออก
อะไรนั่นแหละ
อ๋อ
ไก่
ซุปไก่สกัดค่ะพี่เปิ้ลเขาไปแล้วนั่นน่ะ
เออ
เขาถอยรถนั่นน่ะ
เขาทิ้งแล้ว
ไปแล้วบายบาย
ใครไม่มีใครรักฉันแม่ทรงเชิ้ตน่ารักเราเอาลูกค้าก่อน
นี่ลูกค้า เลิศปะ
นี่เลิศเหมือนกัน
สวยแบบอย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้าเท่ๆใส่แบบเป็นคลุมแล้วก็ขาวข้างในสวยมาก
ใช่ไหม สาว โตอิน สาวผู้สาวจีนเขาใส่กัน เอาเขาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเสี่ยวหยู
คือสาวขายแล้วเหรอ นี่โอ้โหสวยอ่ะ
ไม่แล้วเซียูเนี่ย
ไม่รู้จักเลยเหรอ
เซียูนี่ยังมีเหรอ
เสี่ยวหยู
ลูกค้าจ๋านี่อุ้ยสวยงามมาก
อุ้
นี่
แม่
ย
ไม่เลือกหาจริง
ลูกค้า
แบบรวมผ้าเนาะ มันก็จะมีแบบหลากหลายสไตล์อ่ะลูกค้า
มันคือดี ใช่
ทำงานไปเที่ยวอยู่บ้านสบายๆอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะ
โอ้ยลินินจ้ะ
ในลูกหนึ่งลูกคือลูกค้าลูกเนี้ย
ลินินสวยมาก
จากราคา 1,990 เหลือแค่ 179 นะคะสำหรับลูกรีวิวใครรับแจ้ง
ถ้าไม่รีดนะไม่รีดดูธรรมดามากเลยลูกค้าตัวนี้ลินิน 100% ดูดิไม่รีดปุ๊บดูแบบยกมาแบบดูธรรมดามากแต่จริงๆคืองานไม่ธรรมดาเลยนะ
งานเขาจึงเลย
ซอจ้า นี่จ้ะ
นี่อันนี้เขาเรียก
ซีฟอง
ชีฟอง
มีทุกผ้าลูกค้าจ๋า
ลินิน 100%
หลายเยอะนะ
ลีนินคัตตอน
เธอฉันชอบตัวนี้อ่ะแม่ลินิน 100% หายากนะของ LLB นะคะใส่ XL ตัวนี้
ลาย
สไตล์แบบมินิมอลเลยหายเลยเหรอ
ลาย
นี่เราก็อย่าวันหลังก็ม้วนไปก่อนอย่าเพิ่งบอกลูกค้าดิ
ดู
อุ้ยอันนี้ปีกค้างคาว
มีงานป้ายงานแบบ
เฮ้ยตัวนี้สวย
อุ้ย อันนี้เป็นเดทได้เลยอ่ะ
โอ้โห ดูสีดี นี่ใส่สบายๆอ่ะลูกค้า
เอ้ยสวยแม่
ส้ม
สวยมาก
ชอบ
สไตล์แม่
สตรอเบอรี่เชอร์รี่
ใช่สไตล์แม่นี่ปีกค้างคาวค่ะ
เมลอนอะไรมะนาว
นี่ค่ะ
อันนี้ใส่แล้ว
สีเขียว
ดูดูดิ
ถือรู้สึกโอ้ยอันนี้ออกงานได้แดงเซียวยูใส่ไปลูกเซียวยู
ลูกค้า เลิศมาก เลิศมาก
ไอ้นี่ไม่ดูแน่เลย
ไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู
ไหนล่ะ ดูมือจะติดซีรีส์จีนอยู่แล้วปะ
ถูกต้อง
<laughs> เขาบอกเรื่องอะไรนะ อะไรเกี่ยวกับผีผีวะ พูดได้ไหม เขาไม่ว่าใช่ไหม อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ของโอเนวี่เป็นชีฟองค่ะ ส่วนใหญ่หนูว่าเป็นคนส่วนตัวแล้วชอบ
เข็มกุด
ชีฟองเพราะว่า น้องรู้สึกว่าผ้ามันเบา แต่คอตตอนใส่เท่นะ
ลูกค้าดู โคตรคุ้มดูดิ
โอ้โห
ทำงานไปเที่ยวอยู่บ้านได้หมดเลย
ป้ายหอย
บ้านอ่ะ
ดูเนี่ยไปเที่ยวได้เลยสับๆแซ่บๆแบบตัวมัม
อัชลี
ป้ายด้วยค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ฉันต้องป้าย ฉันก็ป้ายห้อยแต่มีอะไรมาด้วยแต่ว่า
ป้ายห้อย
แม่ของแอชลีค่ะพี่
ดูนี่ก็ป้ายให้อีกแล้วค่ะลูกค้า
เธอฉันชอบแบบนี้
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
ลูกนี้ 1,790 ค่ะลูกค้ารับได้เลยนะสวยนะคะลูกค้า
กระสอบใหม่อยากสุ่มเปิดเอง
ในราคา 1,990 บาทค่ะลูกค้าอยากได้จำนวนเยอะนะคะแจ้งทางหาแอดมินได้เลยเรามีเรทส่งให้นะคะ
น้ำหนัก
น้ำหนัก1กระสอบ45กิโลนะคะลูกค้า
ใส่สอบ
ซื้อเยอะ
ลดเยอะ
ลดให้สุดๆเลย
นี่จ้า
แม่แม่ในวัยเกษียณอยากจะลองขายได้เลยโดยเฉพาะในบ้านดำนะตอนนี้นะขายดีมากนะคะลูกค้า
ลูก จริง ต้นทุนต่ำด้วยลูกค้าประมาณ10บาทไม่เกิน10บาทด้วยเราตีกลมๆไปให้เนาะ
ขายได้ทุกตัวค่ะ
แบบอารมณ์ feel แบบรวมส่งไปแล้วอะไรเงี้ยหักค่าส่งก็ประมาณตัว10บาทลูกค้า
ไปคัดก่อนว่าตัวไหนแบบขายแพงขายถูกเนาะแต่โดยเฉลี่ยแต่ตัวพี่ขายได้ไม่ขาดทุนแน่นอนไม่มีเปิดมาแล้วแบบขาดวิ่นเหลวติดมือพี่หรอก
ใช่
งานสมัยนี้เขาทำแบบดีๆแล้วทั้งนั้นนะคะ
นี่จ้ะ
แล้วก็ป้ายพวกนี้คือเราคัดมาให้พี่อย่างดีเลยว่า พี่ๆน่าจะชอบนะคะ ตัวไหนคือไปไม่ได้เราไม่เอาเข้ามาต่อ ทำไมอ่ะโยนทำไมอ่ะเลยออก มาแล้วไม่เสือสาว
หลงปัง
ไม่นะ
<laughs>
หลงเหล่า โอ๊ย
นี่ดู
หลังชั้น
ลูกค้าโอ้โหขนาดนี้ไม่เอฟได้ไงเนี่ย
อยากดูงานดิบอก
คือแบบ ตัวละ10 บาท
นี่เอางานแบบเปิดง่ายๆมาทางนั้นเลย
10 บาทจ้า10 บาท นี่
นี่ สะออยสวยมาก
ดู เซ็กซี่นิดนึงขอเซ็กซี่นิดนึง อันนี้แบบลายๆหน่อยค่ะลูกค้าอันนี้มีคอปกเนาะอู้สวยนะนี่เธอจ๋า แม่จ๋าต้องเอฟแล้วนะ สามหมดอดนะคะลูกค้าเสื้อสาวอวบคือเราขายดีมากๆขายได้เรื่อยๆเลยลูกค้าเหมาเยอะเนาะลูกค้า
เดี๋ยว เป็นหอมมาก
อุ้ยอันนี้สวยสวยสวย นี่ลูกค้า
เป็นหอมนี่คิดถึง อายุคนมีอายุชอบใส่น้ำหอมอย่างนี้ ใช่ปะ
เป็นโควิดปะวะ
คนสมัยก่อนเขาชอบใช้
รู้เลยจะพูดว่าอะไร
น้ำหอมอย่างนี้
นี่ลูกค้าหูแขนกุดก็มาเนี่ยใส่อยู่บ้านนอนได้เลย
โอ้ยเดินไปไม่เปิดบัวเลย
สบายสบาย นี่ลูกค้านี้ก็คือไปเที่ยววิดูดีลายดอกสวยมากค่ะลูกค้า
คนแก่ผม หอม
อวบอวบ
มีทั้งแป้งมีทั้งน้ำหอม หลงปัง
นี่ลูกค้า ป้ายหอย
ใครว่างห่อก่อนห่อได้เลยนะ
ป้ายหอย
ไอเนี่ย14 ลูกอะ
ไปไปไป คนในคนนึงไป
นี่จ้า
คาปีป้ายแดง 14ลูก
ลูกค้าโอ้โหดูดิ
มีทั้งหมดกี่ลูกนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ลูกค้าเปลี่ยนก่อน
เท่าไหร่นะ
ที่จะลูก
17เหรอ
ลูกค้าจากใครรับ F ได้เลยนะลูกค้าจากราคา 1,990 บาทลูกรีวิวเหลือแค่ 1,790 บาทนะคะลูกค้าลูกรีวิวจะมีลูกเดียวนะคะลูกค้าในไลฟ์จะได้แค่1ท่านเท่านั้นนะคะในราคานี้จะคุ้มค่ามากแม่ดูก่อนอ้าวคุณใส่กลับได้เหรอ
ลงปัง
ปังบาดัง
ลงเป่า
นี่ลูกค้าเห็นไหมนี่ก็คือแบบใส่คลุมไปทำงานได้เลย สวยมาก
อ่ะแถม
ราคาก็คือถูกลูกค้าต้นทุน10 บาทตัวนี้เป็นป้าย เสื้อสาวอวบนะคะป้ายฟุตบอลนะคะลูกค้า
ฟุตบอล ซื้อเยอะลดเยอะ
ซื้อเยอะลดเยอะจ้า
ขอให้บอกขอให้เรา
อยากได้กี่กระสอบจัดมาเลยแม่เรามีเรทราคาส่งให้นะคะลูกค้าลูกเดียวก็ว่าถูกแล้วซื้อเยอะแล้วก็ยังลดให้อีกค่ะลูกค้าจ๋า
อย่า ตุกๆเลย
นี่
เอาแบบให้ใจไม่ออกเลย
ดู เลิศเลิศ
งานสดเด้อ
ป้ายบอล
มีไฟสูอยู่
เป็นป้ายอีกป้ายหนึ่งที่สาวอวบขายดีเหมือนกันนะคะลูกค้า
มีทุกปลายเดี๋ยวนี้
ใช่ ตอนนี้ทุกป้ายมีหมดเลย
ขึ้นชื่อว่าน้ำหนึ่งเลย
งาน USA นี่จ้ะ ดูดิลูกค้าปัวปัวดู อันนี้มี glitter ด้วยนะคะ หมดแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ชอบเล่นปลายไหนก็บอกได้เลยครับ
ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อสาวอวบนะคะ ลูกค้าป้ายฟุตบอลนะคะ ลูกค้าจากราคาปกติ 1,990 บาทนะคะ ลูกรีวิวลูกนี้เท่านั้นนะคะ เหลือราคาเพียง 1,790 บาทเดี๋ยวหนูให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะคะ แล้วก็ให้ดูตัวที่ใส่หุ่นเอาไว้เนาะลูกค้าจำนวนทั้งหมดนะคะ ลูกค้าในกระสอบจะไม่ได้มีแค่ราวหรือว่าในหุ่นนะคะ จะมีที่ ด้านล่างด้วยเนาะหนูไม่ได้เอาขึ้นหมดนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใครอยากได้รับแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้ากระสอบนี้เท่านั้นในราคา 1,790 บาท แคปป้ายนี้ไว้ได้เลยค่ะ มาเร็วลูกค้าอย่ารอช้านะ ลูกรีวิวมีแค่ลูกเดียวนะคะ ลูกค้าใครได้F ก่อน